สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันส์วันศุกร์นะครับประจำวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 นะครับ ถ่ายทอดสดช่วงเวลาบ่าย 2:35 เป็นต้นไปนะครับทางช่อง True4U คู่แรกนั้นก็จะเป็นชรัณ ดาบรันสารคามหรือเจ้าเพชรห้วยพึ่งดาบรันสารคามนะครับวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทย แก้มืออีกครั้งนะครับพิกัด 113 ปอนด์ และคู่ที่2ก็จะเป็นเจริญเงินบุรณามวยไทยวันนี้พบกับทางด้านเพชรสิงเกิลพอกิจเกษมหรือเจ้าเพชรสิงเกิลวัดพัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับหรือเจ้าคมกิจออกขวัญทอง พิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์นะครับคู่ที่3ก็จะเป็นเหนือพยัคฆ์เบิกฤกษ์ยิมพบกับทางด้านแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์พบกันน่าจะเป็นครั้งที่5นะครับ พบกับทางด้านซ้ายดูไบอย่าง ทักษิณเล็กเดียนมวยไทยหรือเจ้าทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้านะครับพิกัดน้ำหนัก140 ปอนด์ นี่เป็นรายการมวยวันนี้นะครับไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นชรันกับเพชรน้องฟาร์มนะครับเมื่อเช้ามา113พิกัด113 ปอนด์นะครับเจ้าชรันนี่มา 112.8 ส่วนทางด้าน เพชรน้องฟาร์มมา 112.9 นะครับ คู่ที่2เจริญเงินบุรณามวยไทย พิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์เมื่อเช้ามา 113.8 ส่วนเพชรสิงเกิลมา 115 นะครับลดไปปอนด์หนึ่ง คู่ที่3เหนือพยัคฆ์มา 108 ปอนด์เท่าพิกัดส่วนแหลมโพก็มา 108.7 ลดไป 0.7 คู่เอกนะครับรุ่งกิจมา 140 ปอนด์ส่วนทักษิณเล็กมา 139.7 นะครับขาดไป 0.3 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทครับคู่แรกนั้นชรันเคยชนะมาเรทเป็นต่ออยู่ที่ 19 นะครับชรันหรือเจ้าเพชร ห้วยพึ่งเป็นต่อ 19 คู่ที่2เจริญเงินกับเพชรซิงเกิลนะครับเจริญเงินหนุ่มแน่นสดกว่าเป็นต่ออยู่ที่ 32 นะครับเจริญเงินเป็นต่อ 32 คู่ที่3ป้องกันแชมป์นะครับเหนือพยัคฆ์เคยแพ้มา เรทเปิดมาให้ทางด้านแหลมโพเป็นต่อ 54 นะครับแหลมโพเป็นต่อ 54 คู่เอกของรายการวันนี้รุ่งกิจซึ่งสถิติการ พบกันเหนือกว่านะครับเรทเปิดต่อที่ 19 นะครับเรทเป็นต่อที่ 19 แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับสิ่งดีๆที่ผมอยากให้เขาไปสัมผัสกัน @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองได้นะครับร้อยละบาท200ละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนเราก็เข้าไปบังเพื่อจะได้ ไม่เดือดร้อนนะครับอยู่ฝ่ายไหนก็รอรับเงินอย่างเดียว ราคา100 บาท200 บาทที่นี่เปิดให้นะครับแล้วก็ใช้เป็นแหล่งข้อมูลนะครับในการดูข้อมูลต่างๆราคาเรทก่อนชก ราคาเรทช่วงชกใครเป็นต่อเป็นรองเราจะได้เห็นเองด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ ผมแปะลิงก์ไว้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นชรัณ ดาบสารคามกับเพชรน้องฟาร์มชรัณนี่มวยจากกาฬสินธุ์ครับซ้อมอยู่ที่ ค่ายหมวดสารคามที่สารคามนะครับส่วนเพชรน้องฟาร์มเนี่ย ซ้อมอยู่สิทธิที่กุบลชรัณเคยชนะมานะครับวันนี้ชรัณได้สูงเหมือนเดิม ส่วนเพชรน้องฟาร์มดูรูปร่างดีครับ เตี้ยแต่ว่าหนักแรง เรทเปิดไม้ทางด้านชรัณนี่เคยชนะมาเป็นต่ออยู่ที่19หน้าลงทุนรองครับคู่แรกของรายการมวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับรองไว้ในตัวบังทุนครับชอบไปที่เพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทย คู่ที่2ครับเจริญเงินบุรณามวยไทยนะครับ พบกับทางด้านเพชรสิงเกิลหรือเจ้าคุมกิจออกขวัญทองเดิมนะครับ เจริญเงินนี่สีเสื้อของสจต้งปาจีนหนักแรงทุกลูกครับเตะขาต่อยหมัดแต่ว่าวันนี้ปล่อยหนักขึ้นมารูปร่างเสียเปรียบด้วยกระดูกมวยเสียเปรียบแต่ว่าร่างกายดีกว่าเพชรสิงเกิลเนี่ย สูงยาวตีนหนักแรงฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีและก็ไม่กลัวมวยเพศนี้นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์หนุ่มน้อย วันนี้ได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบกระดูกได้เปรียบน้ำหนัก เป็นรองเฉพาะร่างกายนะครับดูนะครับมวยคู่นี้ ดูว่าเพชรสิงเกิลเนี่ยจะร่วงจะหล่นหรือว่าทางด้านเจริญเงินเนี่ยจะออกทะเล ส่วนตัวผมนะครับแนะให้รองเป็นทีเด็ด มวยประเภทนี้เตะขาต่อยหมัด เพชรสิงเกิลไม่กลัวนะครับได้ใหญ่ได้กระดูกได้น้ำหนักได้รูปร่าง น้ำหนักวันนี้น้ำหนัก114เป็นน้ำหนักที่ต่อยดีนะครับโชคดี ส่วนเจริญเงินเนี่ยปกติ110 112วันนี้ปล่อยมา114น้ำหนักก็มาขาดอีก จะกินทางด้านเพชรสิงเกิลเนี่ยกินยากครับ รองไว้นะครับมีโอกาสได้ออกตัวบางทุนกินสองข้าง และมีโอกาสที่จะเตะล่อเป้าด้วยนะครับวันนี้ มีโอกาสที่จะ ออกทะเลได้นะครับสำหรับเจริญเงิน ผมให้รองเป็นทีเด็ดครับเพชรสิงเกิลอกิจเกษม คู่ที่3ของรายการวันนี้ครับเหนือพยัคฆ์เบิกฤกษ์ยิมนะครับเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยทีนี้ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีนะครับวันนี้ป้องกันแชมป์ เจอคู่ปรับเก่านะครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์แข็งแกร่งเดินจับเดินตีนะครับสำหรับแหลมโพแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างเคยชนะมาก็จริง ต้นๆนี่กินเหนือพยัคฆ์ยากนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะไหลไปถึง11มาก ได้สูงได้ใหญ่เมื่อเช้าน้ำหนักมาดีด้วย และมีโอกาสม้วนเดียวจบด้วยถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆ เข้าไปที่เหนือพยัคฆ์วันนี้เรทเปิดมาเป็นรองด้วยนะครับ 5-4 รองไว้มีโอกาสพลิกเข้ามาเป็นต่อเยอะมาก และมีโอกาสม้วนเดียวจบ เข้าแล้วออกตัวบังทุนกินสบายนะครับเหนือพยัคฆ์เบิกฤกษ์ยิม ตัวนี้เป็นทีเด็ดตัวที่2ครับมวยรองและคู่เอกของรายการวันนี้นะครับรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์นะครับตัวนี้ฝีมือดีสูงยาวเจอกับซ้ายดูไบนะครับทักษิณเล็กเดียนมวยไทย ทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าตัวนี้ก็ซ้ายเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยทักษิณเล็กมาน้ำหนักขาดอยู่ 0.3 แต่ว่าร่างกายดูแล้วมาดีนะครับน่าลงทุนรอง ไปที่ทักษิณเล็กนะครับทักษิณเล็กใช้ที่เสื้อสจ.ต้งปราจีนวันนี้ เบียดมามีโอกาสเข้าป้ายลงทุนน้อยได้เยอะ วันนี้น่าจะทำสถิติตามไปนะครับ ลงทุนรองไปที่ทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้านะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกลงทุนรองไปที่ เพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทย คู่ที่2รองไปที่เพชรสิงเกิลอจิตเกษม คู่ที่3รองไปที่เหนือพยัคฆ์เบิกฤกษ์ยิมครับสองตัวที่เด็ดวันนี้นะครับเพชรสิงเกิลกับทางด้านเหนือพยัคฆ์นะครับและปิดท้ายรายการด้วยแหลม ทักษิณเล็กเดียนมวยไทยนะครับเป็นทีเด็ดตัวที่3วันนี้4คู่มวยรองผมชอบมวยรองทั้ง4คู่นะครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ